EP 5 ซองมงคลใต้ ดับขาด 100% และดับเลขท้าย2ตัวงวด16 มีนา มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกันกับแนวทางเลขดับแม่นๆ ใน EP ที่ 5 ลงช่อง YouTube วันอังคารที่ 4 มีนาคม 2568 ทีมงานจัดให้ตามคำขอสำหรับหวยซองมงคลใต้ และคลิปนี้มีเลขดับแม่นๆ ดับสนิท 30 กว่างวด ผลงานดีที่สุดมานำเสนอในคลิปนี้ค่ะ ได้แก่ เลขดับขาด 100% และดับเลขท้าย 2 ตัว สถิติต่อเนื่อง 30 กว่างวด ยังมีชุดดับเลขไม่น่าลงทุน ของแอดสตางค์ที่ทีมงานจัดมาให้ชมเป็นข้อมูลในการลดต้นทุน พร้อมด้วยชุดดับคู่บนและชุดดับคู่ล่างเทพสะท้อน เอาไปลดต้นทุนกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชม ก็ขอย้ำเตือนกันเหมือนทุกครั้งค่ะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ไว้ซองมงคลใต้ มาตามคำเรียกร้องของ FC หลายๆท่านกันก่อนเลยนะคะ สถิติผลงานเก่าดูตามภาพนะคะสำหรับข้อมูลวัน2 มกราคมผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 51 ให้ถูกเด่น1ที่หลักหน่วยล่าง ต่อมางวด17 มกราคมผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 23 ให้ถูกเด่น3ที่หลักหน่วยล่าง วัน1 กุมภาพันธ์ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 51 ให้ถูกเลข1ที่หลักหน่วยล่าง วัน16 กุมภาพันธ์ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 50 ให้ถูกเลข 50 ต่อมาวัน1 มีนาผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก 54 ให้ถูกเลขเด่น 4 สำหรับข้อมูลวันนี้ 16 มีนาคม 2568 ไว้ซองมงคลใต้ ได้แก่เลข 1 0 7 และ 8 มาดูกันที่เลขลดต้นทุนกันต่อค่ะ กับใบนี้ดับชัวร์แน่นอน ดับขาด 100% ทีมงานจัดให้สำหรับเน้นดับหลัก10บนนะคะ สถิติผลงานที่ผ่านมาดูตามภาพได้เลยค่ะ ขึ้นปีใหม่ 2568 มาดูกันค่ะ งวด 2 มกราคม ดับขาด 100% ได้เลข 1 ผลรางวัลออก 209 ดับผ่านค่ะ งวด 17 มกราดับขาด 100% ได้เลข 9 ผลรางวัลออก 779 ดับผ่านค่ะ วัน 1 กุมภาดับขาด 100% ได้เลข 6 ผลรางวัลออก 700 ดับผ่านค่ะ งวด 16 กุมภาดับขาด 100% ได้เลข 3 ผลรางวัลออก 377 หลัก 10 ออกเลข 7 ดับผ่านนะคะ ต่อมางวด 1 มีนาดับขาด 100% ได้เลข 9 ผลรางวัลออก 894 หลัก 10 ออกเลข 9 ดับไม่ผ่าน สำหรับงวดนี้ 16 มีนาคม ดับขาด 100% ได้แก่เลข 9 ทีมงานเราเน้นดับสนิทที่หลัก 10 บนนะคะ เซฟเก็บไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชื่นชอบเลขดับเอาใบลดต้นทุนกันนะคะ มาดูแนวทางต่อไปเป็นแนวทางเลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่1 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ละงวดให้มาดับ2ตัวรางวัลที่1หรือ2ตัวบนจำนวน20หางค่ะ มาดูผลงานที่เพิ่งผ่านไป1มีนาคม ผลรางวัลออก894ดับผ่านค่ะ สำหรับวันนี้ 16 มีนา 2568 เลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่1 ล้านเปอร์เซ็นต์ให้ดับบนชุด 02 04 11 13 20 22 31 39 40 48 57 59 66 68 75 77 84 86 93 และ 95 เลขก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะ เก็บข้อมูลไว้เทียบก็พอค่ะ มาดูสำหรับตัวชนเลขดับคู่บนทั้ง2แนวทางของวันนี้ 16 มีนาคม ได้แก่ดับสนิทคู่บนที่เลข 39 59 93 และ 95 สถิติมีอยู่จริงนะคะ แอดมินลงให้ได้ชมกันทุกงวด ดูตามภาพได้เลยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะที่ดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่าง สถิติก็มีอยู่จริงนะคะแอดมินก็ลงให้ชมกันทุกงวด ดับผิด1งวดดูตามภาพนะคะ มีผลงานวัน1มีนาคมที่เพิ่งผ่านไป ดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่างได้แก่เลข9ปรากฏว่าผลรางวัลเลขท้ายออก54ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้16มีนาคม2568ดับสนิทเลขท้าย2ตัวล่างได้แก่ ดับเลข9เลข9อีกแล้วค่ะเซฟเก็บไว้นะคะ แล้วก็มาดูกันต่อ ที่เลขชุดดับล่างไม่น่าลงทุนจากแอสตางค์ สถิติเดินมาอย่างยาวนานหลายงวดแล้วนะคะ ดูภาพอาจจะไม่ชัด ขึ้นปี 2568 ในงวด 16 กุมภาดับไม่ผ่าน 1 งวดค่ะ และสำหรับงวด 1 มีนาที่เพิ่งผ่านไป ดับผ่านนะคะผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 54 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวด 16 มีนาคม 2568 งวดนี้ ดับล่างไม่น่าลงทุนของแอสตางค์พาปังรวยให้ดับคู่ล่างที่เลข 41 09 83 67 54 12 96 70 38 และ 25 ของแอสตางค์ให้ดับตัวตรงและตัวกลับด้วยนะคะเซฟเก็บไว้เทียบกันได้ค่ะ เอาละค่ะมาต่อกันในส่วนของแนวทางดับคู่เลขท้าย2ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อน เป็นอีกชุดให้ดับที่2ตัวล่างนะคะ สถิติมีอยู่จริงค่ะแอดมินลงให้ชมกันทุกงวดดูตามภาพนะคะ ในงวด17 มกราคมผลรางวัลออกเลขท้าย2ตัวล่าง 23 ดับไม่ผ่านนะคะ ผลงานที่เพิ่งผ่านไป 1 มีนาคมผลรางวัลเลขท้ายออก 54 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 16 มีนาคมดับคู่เลขท้าย2ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อนให้ดับที่เลข 02 07 11 16 20 25 34 39 43 48 52 57 61 66 70 75 84 89 93 และ 98 ได้ตัวชนเลขดับล่างทั้ง 3 แนวทางของงวดนี้ 16 มีนาคม 2568 คือ ชุดดับคู่ 2 ตัวล่างที่เลข 39 89 93 98 09 และ 69 ใครที่ชอบเลขเหล่านี้เบาได้ก็เบานะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะ เลขดับอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเลือกเลขดับจากสถิติที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ